เจดีย์ตรงนี้ชื่อว่าพระพุทธเตชะเจดีย์ครับชาวบ้านจะเอิ้นว่าถ้ำเหล็กไหลจะมีพญานาคอยู่สองตนปกปักรักษาพุทธศาสนาผู้ใดจะไม่ทำลายมันยังบ่ได้คนในพื้นที่แถวนี้เพิ่นก็มากราบไหว้ขอพรก็ประสบความสำเร็จดังหวังหลายอย่างอยู่ครับ เขาเบิ่งมาไกลๆแน่มานี่จะเป็นคล้ายๆถ้ำจะเห็นแค่ข้างบนว่าเป็นเป็นยอดเจดีย์นิดเดียวเท่านั้นครับ
ครับ
แต่ถ้าเฮาเฮาย่างเข้ามาข้างในครับเพิ่นก็สิสร้างออกแบบให้เป็นลักษณะคล้ายๆทางเข้าถ้ำครับก็
อืมครับ
ลึกลับซับซ้อนนะมีลูกแก้ว
มีลูกแก้วสารพัดนึกพร้อม
อ่า อ่าลูกแก้ว ประดับไว้ครับ
ครับ
เป็นคล้ายๆพุทธบูชาครับเขาเข้ามาข้างในนะครับอันเฮาเฮามองเบิ่งเนี่ยหลวงปู่เพิ่นจะออกแบบ
เหมือน
ให้เป็นคล้ายๆกับถ้ำเพราะว่าเพิ่นออกธุดงค์เข้าป่าเข้าถ้ำดูครับเพิ่นออกแบบบ่อยากให้คนมาแล้วเป็นเหมือนกับเจดีย์กลางป่าทั่วไป
ครับ อืมครับ
เพิ่นเลยให้เป็นลักษณะเป็นถ้ำเข้ามาข้างในก็มีความรู้สึกเป็นถ้ำให้เข้ากับธรรมชาติ
ครับสวยครับสวยวิจิตรหินย้อยหินหยังธรรมชาตินะนะเบิ่งพอมาเบิ่งแล้ว
ครับ ครับแม่นแม่น ส่วนพระประธานองค์นี้นะครับ
ครับ
เป็นพระศรีอานองค์แท่นของพระศรีอานแต่ว่าเป็นปางตรัสรู้คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะเข้าใจว่าตอนนี้พระศรีอานยังบ่ถึงยุคของเพิ่น
อืมครับ
เพิ่นเป็นเทวดาอยู่ทั้งสวรรค์เป็นแบบนั้นแต่ว่าเพิ่นอยากสร้างเป็นรูปแท่นพระศรีอานให้คนได้กราบไหว้ใดเพิ่นก็เลยสร้างให้เป็นปางตรัสรู้ซึ่งจะมีสังฆาผ้าสังฆาติห่มไว้
ครับ
นั่นคนมากกราบได้แต่องค์นี้เป็นองค์แทนพระศรีอานจุดตรงนี้ที่ชาวบ้านบางคนจะเอิ้นว่า ถ้ำเหล็กไหล
อ๋อ
อ่าจริงๆแล้วถ้ำเหล็กไหลหรือถ้ำมรกตฮะปูเพิ่นลงสีให้เป็นลักษณะคล้ายๆสีเหล็กไหลหินแอนเป็นเหล็กไหลปีกแมงทับครับ
ครับ ครับ
แต่เฮาเฮาย่างว่าเบิ่งก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหล็กไหลปีกแมงทับแบบนั้น
อืมครับ
คนก็เลยเอาไปลือว่าโอ้ตรงเนี้ยเป็นเป็นวัดมีถ้ำเหล็กไหลแต่จริงๆก็คือเป็นงานงานลงสีศิลปะ
อ่าทำเหล็กไหล ครับ
ของเพิ่นเพื่อให้คนมาเบิ่งแล้วมีความรู้สึกว่ามีความหลากหลายของของงานนะครับ
อืมครับ
อ่าเป็นคือได้มาชมเรื่องศิลปศิลปะนำพุทธศิลป์นำครับ
สวยสวย แม่นครับ
ย่างรอบๆเจดีย์มาเนี่ยจะมีพญานาคอยู่สองตนตนนี้นะครับแต่พญานาคเก้าเศียรนี่ชื่อเพิ่นคือปู่สิริสุทธนาคนาคราชเพิ่นออกแบบให้มีลูกแก้วอยู่ตรงลิ้น
อืมครับ
แล้วก็ ลูกแก้วอยู่ตรงงอนความหมายของลูกแก้วที่อยู่ตรงลิ้นของพญานาคเนี่ยเขาเขาเห็นว่าพญานาคเพิ่นอาปากมีลิ้นอยู่แต่จะมีเขี้ยวของพญานาคอยู่ตรงนั้นคือปกปักรักษาพุทธศาสนาผู้ใดจะไม่ทำลายมันยังบ่ได้เพราะเพิ่นอยู่ในเขี้ยวของเพิ่น
อ๋อ ครับ
ป้องกันไว้แล้วก็อยู่ตรงงอนหมายถึงทำนุบำรุงค้ำชูพระพุทธศาสนา
อืม
วัตถุประสงค์เพิ่นบ่ได้ต้องการสร้างให้คนมามาหลงไหลมากราบไหว้พญานาค
อืม
วัตถุประสงค์บ่บ่แม่นแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าวัตถุประสงค์ของคนก็คือ เพิ่นสร้างเพื่อให้ทุกคนได้ระลึกถึงบุญคุณของพญานาคว่าในอดีตที่ผ่านมาพระพุทธศาสนายังคงอยู่ได้เพราะว่าพญานาคเพิ่นซอยทำนุบำรุงค้ำชูครับองค์ข้างบนองค์น้อยครับองค์น้อยที่เป็นสีสีเผือกเศียรเดียวอ่าตรงนั้นนะชื่อเพิ่นคือพญาวัชรยมนาคราชหรือว่าปูนาทีปูนาทีศรีทันดรครับตามประวัติปูนาทีเนี่ยจะเป็นลูกชายของปู่ศรีสุโธ
อ๋อ อืม
ซึ่งเพิ่นบำเพ็ญบารมีปรารถนาพระโพธิสัตว์
ครับ
บริเวณลานถ้ำหนึ่งนี่ส่วนใหญ่ที่เขาเห็นพระนอนพระปางลีลาปางยืนครับแล้วก็พระนางนี่จะเป็นงานปูนปั้นทั้งหมดเลยครับ
อืม ครับ
ครับเพราะเพิ่นเทพื้นเป็นหินขัดให้เข้ากับธรรมชาติยามเด็กมาแลงมาอากาศเย็นมาตรงนี้ลูกลูกศิษย์ลูกหาที่ขึ้นมาเพิ่นก็สามารถออกมานั่งภาวนาอยู่แถวนี้ได้แต่ว่าถ้ายามเที่ยงจังซี่
แดด
อากาศก็สิร้อนแน่ครับถ้าเฮามาถ้าผู้ใดอยากมาก็แนะนำว่าถ้ามาช่วงหน้าร้อนก็ขอให้ใส่ถุงเท้ามานำครับตอนนี้คือยังย่างซ่าๆนี่แต่จริงๆเลย
ครับ มันร้อนเลย <laughs>
ร้อนนะครับผมแต่ก่อนตรงเนี้ยจะเป็นที่รกร้างเพิ่นชื่อว่าหลวงปู่พ่อเพิ่นก็มาปลูกกระต๊อบน้อยๆอยู่ครับลูกศิษย์ลูกหาก็มาเห็นปฏิปทาเพิ่นก็เลยศรัทธาหลังจากนั้นปีห้าหกห้าเจ็ดก็สร้างศาลาสร้างพระประธานพระพุทธเกศแก้วเกศาธรรม
อ๋อ
ลูกศิษย์ลูกหาจะเอิ้นว่าหลวงปู่ใหญ่ลานบารมีตอนสร้างเนี่ยบรรจุวัตถุมงคลหลายแล้วก็ตรงยอดพระเกศแล้วก็ตรงหัวใจเพิ่นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนำครับ
ครับ อืม ครับ
คนในพื้นที่แถวนี้เพิ่นก็มากราบไหว้ขอพรก็น่าจะประสบความสำเร็จดังหวังหลายอย่างอยู่ครับตรงจุดนี้จะเป็นงานแกะสลักจุดแรกตอนประมาณต้นปีหกสามที่โควิดเข้าก็เป็นประจวบเหมาะกับที่สร้างแกะสลักเขาขึ้นมาหาหลวงปู่พอดีครับ
อืม ครับ
ก็ได้สร้างอยู่ประมาณห้าเดือนครับซึ่งตรงจุดนี้จริงๆแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นไอ้หน้าผาธรรมดาจะเป็นมองรกร้างเลยครับทิ้งทิ้งขยะไอ้พวกเศษหินเศษปูนที่สร้างเจดีย์ลงมาบงนี้ครับ
อืม อืม
แต่ว่าทีนี้เพิ่นก็เบิ่งเบิ่งว่าเออตรงเนี้ยเฮ็ดจังใดจังจะให้เป็นสิ่งแทนของพระพุทธเจ้าในอนาคตเพิ่นก็เลยคิดว่าการแกะสลักหินเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ได้นานคงทนมากกว่าปูนปั้นปูนปั้นอย่างเก่งกับประมาณร้อยปี
ครับ
พังผุสลายไปแต่ว่าถ้าเป็นประติมากรรมหินแกะสลักลงไปเนี่ยถึงแม้ว่าผ่านไปห้าสิบปีหรือร้อยปีถ้าชำรุดเสียหายแต่มันจะกลายเป็นโบราณสถานเป็นหม่องสำคัญคนขึ้นมามาเห็นแล้วก็เขาก็จะทำนุบำรุงแล้วก็จะให้เป็นกลายเป็นพุทธสถานเป็นโบราณสถานไป
อืม ครับ
จะคงอยู่ต่อไปครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของแกะสลักแต่ละปางนะครับ
ครับ ครับ
เพิ่นเลือกที่จะแกะเป็นปางยืนเพราะว่าจะได้จะได้พระหลายๆองค์นะก็จะมีตั้งแต่พระปางประธานพร
ครับ
ประธานพรนั่ง
อืม
ปางถวายเนตรปางเปิดโลกปางประธานพรยืนปางหามญาติซึ่งแต่ละปางเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติทั้งหมดแล้วก็อีกองค์องค์หนึ่งองค์องค์ที่เราเห็นนั่งอยู่คนบางคนขึ้นมามาเห็นจะเข้าใจว่าเป็นพระสังกัจจาย
แม่นครับ
ตาบอแมนครับ
อา
พระสังกัจจายแต่เฮาเบิ่งดีๆเนี่ยเพิ่นจะห่มผ้า
ครับ
เพิ่นจะห่มผ้าเต็มองค์แต่อันเนี้ยเนี่ยเพิ่นจะบ่ได้ห่มผ้าเพิ่นจะเปิดอก
ครับ
อ่าเพิ่นจะเปิดอกตรงองค์เนี่ยเขาเอิ้นว่าพระมิตรเตพุทธหรือพระศรีอริยเมตไตรแต่เป็นปางจีนเขาอาจจะเข้าใจสับสนกันครับพระสังกัจจาย
กับพระสังกัจจาย
แต่มีจุดต่างที่เขาจะสังเกตได้อยู่หลังจากนี้เพิ่นก็สร้างเป็นไฟเบอร์ นะครอบไว้
อืม
เพื่อป้องกันวัตถุประสงค์หลักคือหนึ่งเพื่อป้องกันองค์พระที่แกะสลักเวลาฝนตกครับ
ครับ
ต่ออีกประเด็นหนึ่งก็คือปรับภูมิทัศน์ตรงเนี้ยให้เฮาลงมาคล้ายๆ
ทำ
หน้าผาหินถ้ำโดยธรรมชาตินะครับผู้ใดมักเอ่ออยากจะขอพรกามาความอุดมสมบูรณ์
อ่า ครับ
อย่าไปบนบาน
อืม ครับ
เฮาขึ้นมากราบขอพรขอบารมีเพิ่นถ้าผู้ใดที่มีบุญบารมีได้ได้อิหยังตามที่ขออยากจะกลับมาใหม่บ่ต้องเอาของมาแก้บน
ครับ
เฮากลับมาปฏิบัติบูชา
อืม
ปฏิบัติบูชาคือหยังถามมานี่การปฏิบัติบูชาอยู่ผู้ใดไหนคือเข้าไปในเจดีย์สวดมนต์ไหว้พระถวายเพิ่นเลยแค่นั้น
อ๋อ
นี่คือวิธีการทำบุญที่ถูกต้อง
ครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่หนุ่ยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณ
ที่มา
ให้ความรู้กับพวกเรานะครับ
ครับ
ผมบ่าวเดชกับพี่หนุ่ยขอสวัสดีนะครับ
พี่หนุ่ยครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ